แจงเมียแจ๊สร่ำไห้เผยความลับในครอบครัวหลังถูกแฉเนรคุณทิ้งแม่กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีหลังแจงปุณณาสาภรรยาของแจ๊สชวนชื่น ถูกหนุ่มปริศนาออกมาแฉในโลกโซเชียลว่าเป็นผัวเมียเนรคุณทิ้งแม่ตัวเองไว้ที่โรงพยาบาลล่าสุด แจงได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นพร้อมแม่ฟ้าที่มีศักดิ์ตามจริงคือน้าแท้ๆโดยเธอกล่าวในไลฟ์ทั้งน้ำตาว่าแจงเห็นทุกอย่างอยู่ที่ว่าจะพูดหรือไม่พูดถึงมันแต่คิดว่าต้องพูดแล้วจะพูดแต่เรื่องจริงทั้งหมดข้อแรกอย่างที่เขาหาว่าเราทิ้งพ่อแม่แล้วบอกว่าคนนี้คนข้างๆไม่ใช่แม่แท้ๆก็คือใช่เราเองก็คิดอยู่ว่าจะพูดหรือไม่พูดดีเราเองก็ไม่ใช่ดารา แล้วก็เป็นเรื่องของครอบครัวแจงเองแต่วันนี้ที่ต้องมาพูดเพราะมันกระทบถึงครอบครัวแจงกระทบถึงสามี พี่แจ๊สแล้วถ้าเราปกป้องแต่คนอื่นไม่ปกป้องครอบครัวตัวเองมันไม่ถูกต้อง วันนี้เลยตัดสินใจพูดทุกอย่างทั้งหมดแม่ฟ้า แม่ขออนุญาตบอกตรงๆเลยนะคะเรื่องนี้มันเมื่อ40 ปีที่แล้วแม่เลี้ยงเด็ก3 คน หนึ่งในนั้นก็มีคนที่ไปคอมเมนต์แม่เลี้ยงแจงมาแม่ถามก่อนนะว่า ถ้าคุณลืมตาขึ้นมาแล้วมีผู้หญิงคนนี้อุ้มอยู่แล้วเลี้ยงคุณจนเติบโตมาใช่แม่หรือเปล่า คำตอบไม่ใช่ค่ะแม่จริงๆของเขาเป็นพี่สาวแม่เองพี่สาวคลอดลูกออกมาคือแจง แล้วเอามาให้แม่เลี้ยงซึ่งแม่เก็บเป็นความลับมาตลอด จนต่อมาแจงเริ่มรู้ทำให้เรื่องเริ่มแดงขึ้นแต่แม่ก็บอกว่าให้ฟังดีๆว่าแจงลืมตาขึ้นมาใครเลี้ยง ใครอุ้มใครให้เรียนหนังสือจบมหาวิทยาลัยเพราะแม่เพราะฉะนั้นคนอื่นก็ไม่ใช่แม่ เพราะคนที่เป็นแม่เขาจะไม่ทิ้งลูกแต่แม่คนนี้ไม่ใช่แม่ที่อุ้มท้องแต่เลี้ยงมาตั้งแต่อายุ2 เดือน เหมือนกับหลานอีก2 คนนั่นคือคนหนึ่งที่เข้ามาคอมเมนต์คนนั้นมีแต่ปัญหาสร้างแต่ปัญหา ส่วนแจงไม่เคยมีปัญหาแล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็ไม่เคยสร้างปัญหาเลย คนที่สร้างปัญหาเรียกร้องความสนใจคุณทำถูกหรือเปล่าคุณอยู่ในคุกกี่ปีกี่เดือนแล้วบอกเป็นคนดีแล้วดิฉันจะทราบได้ยังไงแม่คุณตายแม่คุณอยู่หรือไม่อยู่เพราะแม่คุณเอามาทิ้งไว้ฉันเป็นคนเลี้ยง ทุกคนคือลูกแม่หมดแต่ว่าคนไหนจะดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่ดุลพินิจของตัวเขาเองต้องทำงานเป็นผู้ใหญ่ ดูแลครอบครัวได้แต่คุณสร้างแต่ปัญหาลูกคุณฉันก็ช่วยดูแล คุณติดเงินคนอื่น 7-8 แสนบาทแจงเป็นคนใช้หนี้ให้ทั้งหมดช่วยแล้วไม่พอแล้วจะทำให้ชื่อเสียงพี่แจ๊สพังแบบนี้มันถูกไหมคุณมีบ้านอยู่มีรถให้ขับแจงให้เงินเดือน 20,000 กว่าบาทจากวันนี้เป็นต้นไปฉันไม่เอาคำขอโทษคำขอขมากับใครทั้งสิ้นที่มาคอมเมนต์แจงแบบนี้ คุณบอกว่าไม่ใช่ลูกฉันแต่ฉันจำได้ว่าเลี้ยงเด็กมา3 คนมากับมือตั้งแต่คลอดจนถึงวันนี้ใช้สติ ใช้ความคิดอย่ามาคอมเมนต์แรงกันแบบนี้โลกของคุณมันมืดลองให้แสงสว่างกับตัวเองบ้าง แจงเอาง่ายๆแจงไม่ได้อายที่จะต้องมานั่งบอกว่าไม่มีแม่ไม่มีพ่อร้องไห้เอาจริงๆนะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องมาพูดให้ใครรู้ว่าหลังบ้านเป็นยังไง เรามองตัวเองทุกวันแกเก่งมากให้กำลังใจตัวเองทุกวันรู้ว่าตัวเองทำดีไม่ดีแจงไม่เคยทำร้ายใครเลยไม่เคยทำร้ายใจใครด้วย สำหรับคนนี้หลายคนบอกว่าพูดมาตั้งนานแล้วทำไมไม่เอาเรื่องสักทีเอาจริงๆแจงไม่อยากต่อความยาว ทุกเรื่องที่เขาทำคนที่ช่วยคือแจงเราก็เลยงงว่าทุกวันนี้ที่เขานั่งด่าแจงเป็นเพราะอะไร แจงทำอะไรให้เขาเหรอแต่ทุกวันนี้ไม่อยากหาเหตุผลอะไรแล้วแค่คิดว่าเขาไม่ชอบไม่รักก็คือจบ แจงช่วยใช้หนี้จนไม่ไหวแล้วจริงๆเจ้าหนี้โทรมาทุกวันเพราะคิดว่ายังไงแจงต้องใช้ แต่มันไม่ใช่หนี้ที่แจงก่อเขาไม่เคยพูดข้อเสียเขาออกมาเขาแค่ต้องการให้เราเสียหาย ทำให้ครอบครัวเราเสียหายวันนี้แจงพูดเลยว่าไม่มีอะไรต่อกันอีกจบแล้วแจงจะดูแลครอบครัวของแจง คือแจงรู้ว่าแจงไม่มีแม่แต่แจงเอาปมด้อยตัวเองมาพัฒนาครอบครัวให้ดีที่สุด ทุกวันนี้แม้กระทั่งลูกเขาแจงก็จ่ายเงินค่าเทอมเงินเดือน แม่ฟ้าขออนุญาตตัดตอนนี้นิดนะคะคือดิฉันเลี้ยงเด็กมา3 คนดิฉันสอนว่าเด็ก3 คนนี้คือพี่น้องกันจริงๆทุกคนก็เลยฝังใจว่าแจงกับคุณเป็นพี่น้องกัน คุณมั่นใจหรอว่าคุณเป็นพี่น้องกับแจงคือฉันเป็นคนสร้างเรื่องขึ้นมาว่าเป็นพี่น้องกัน คุณมั่นใจแค่ไหนว่าเป็นพี่น้องกันเคยตรวจ DNA หรือเปล่าแล้วมีหลานอีกคนหนึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นพี่น้องแม่พ่อที่แท้จริงความลับอยู่ที่ดิฉัน แต่ตอนนี้ดิฉันบอกตรงๆว่าเลี้ยงทั้ง3 คนเป็นลูกพี่สาวแต่ไม่ได้เปิดเผยเท่านั้นเอง ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยเราเลี้ยงเขาก็เหมือนลูกอยู่แล้วจนเติบใหญ่ขนาดนี้ จนวันนี้เขาแต่งงานประสบความสำเร็จด้วยคนที่หนึ่งคือพี่แจงก็ประสบความสำเร็จคนที่สอง ก็ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่เหลือเขาคนเดียวค่ะเขาอยู่ในคุกค่ะออกมาหายใจได้แป๊บเดียวจะเข้าคุกอีกแล้วค่ะ เพิ่งออกมาสร้างปัญหาอีกแล้วแบบนี้จะทำให้ที่บ้านทรมานกันขนาดไหนดิฉันพูดแบบลึกๆเลย มันเกินไปแล้วเราต้องการให้ครอบครัวไม่ว่าจะบ้านเราบ้านย่าให้ครอบครัวเรารักกัน ทำทุกอย่างเพื่อความรักแต่คุณกำลังทำลายพวกเราทำลายดิฉัน ดิฉันเป็นนักธุรกิจคุณเอาดิฉันไปประจานไปด่าไปว่าดิฉันอยู่ในวงแวดธุรกิจ ลูกดิฉันอยู่ในแวดวงสังคมนักร้องนักดนตรีสามีเขามีชื่อเสียงโด่งดังนะคะเขาก็จะทำลาย เพื่ออะไรในขณะที่เราให้ทุกอย่างกับคุณแต่คุณทำลายสิ่งที่ดิฉันให้หมด แจงเอาง่ายๆไม่อยากไปยืดเยื้อว่าเราทำอะไรบ้างมันเหมือนแบบรำลึกบุญคุณ แจงจะไม่พูดตรงนั้นแล้วแจงจะพูดว่าทุกคนมีสิทธิ์คิดทุกคนมีสิทธิ์ฟังมีสิทธิ์ไตร่ตรอง บางคนอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็อยู่ที่ดุลยพินิจของทุกคนหลังจากนี้แจงจะไม่พูดแล้ว แจงจะเดินหน้าต่อใช้ชีวิตต่อโดยที่ไม่มีญาติพี่น้องคนไหนแล้ว เท่าที่มีใครครอบครัวแจงก็จะดูแลทุกคนให้ดีที่สุดเหมือนเดิม ถ้าเขาอยากจะพูดอะไร ถ้าใครอยากจะสนับสนุนก็แล้วแต่ไม่ต้องส่งมาให้แจงดุแล้วนะคะ เพราะแจงเลือกที่จะไม่รับรู้รับฟังอะไรเกี่ยวกับคนนี้แล้วจริงๆก็ถือซะว่าเราได้แค่นี้ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะแฟนคลับส่งมาให้ตั้งแต่ตี 3เอาจริงๆวันนี้เครียดนะ พอมันเป็นเรื่องครอบครัวมันค่อนข้าง sensitive แล้วพอมันเป็นเรื่อง deep deep แบบนี้ มันก็ sensitive มากกว่าเดิมแต่ถ้าวันนี้เราไม่พูดความจริงอะไรออกมาเลยอะมันก็จะอยู่ในตัวเราเราก็จะกำเริบในโรคต่างๆแต่วันนี้พูดแล้วก็รู้สึกโล่งถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่แม่แท้ๆแต่ทุกวันนี้ถ้าแจงไม่มีเขา ก็ไม่ได้มานั่งตรงนี้ไม่ได้คนมาสั่งสอนความรู้สติมารยาทซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมาก แล้วเขาทำงานคนเดียวเลี้ยงครอบครัว 20-30 คนจนปัจจุบันนี้เขายังทำแบบนั้นอยู่ แล้วจะให้เนรคุณกับคนคนนี้ได้ยังไงเช็ดน้ำตาแจงทำไม่ได้ ส่วนคนที่เสียไปแล้วในเมื่อตอนนั้นแจงไม่ได้บรรลุนิติภาวะหรือรับรู้อะไรได้เลยและเขาก็อยู่ในช่วงเวลาเดียวกับแจง นั่นคือคำถามว่าถ้าวันนี้เขาบอกว่าแจงเนรคุณทิ้งแม่ไว้โรงพยาบาลแล้วเขาหลักเขาเป็นคนดีใช่ไหม เขากำลังอยู่ในจุดไหนหรือสับสนอะไรอยู่อันนี้แจงไม่รู้แต่ต่อไปนี้แจงจะรักตัวเอง รักครอบครัวตัวเองให้มากที่สุดได้แล้วแม่ฟ้าเรื่องนี้มัน30เกือบ40ปีแล้ว เราก็คงไม่เอาเรื่องเก่ามาคุยสองถ้าเขาไม่รักเรา เราก็คงไม่รักเขากับคนที่กระทำกับเราอยู่และไม่ใช่ญาติโกโหติกาเราแล้วด้วย แล้วถ้าเกิดเขาไปสร้างปัญหาที่ไหนเราจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น แจงใครที่แบบเขาไปคุยว่าเป็นญาติพี่น้องแจงหรือว่าเป็นพี่เขยน้องเขยแจ๊ส อะไรก็แล้วแต่คือแจงไม่รับผิดชอบอะไรแล้วนะคะแม้กระทั่งเจ้าหนี้ของเขาด้วยไม่ต้องโทรมาหาแจงแล้ว แม่ฟ้าทางเราหมดเยอะแล้วค่ะกับทรัพย์สินที่สูญเสียไปแต่ทรัพย์สินยังไม่เท่าไหร่ คนที่ทำลายหัวใจคนนั่นคือเหมือนฆ่ากันทั้งเป็นมันน่ากลัวกว่าทรัพย์สินเงินทอง ตอนนี้เขารู้ไหมว่าเขาทำอะไรอยู่ฆ่าหัวใจผู้หญิงที่เลี้ยงเขามาฆ่าคนที่ช่วยเหลือดูแลเขาอย่างดี จนวันนี้ก็ยังดูแลแต่วันนี้มันขาดกันหมดแล้วค่ะก็ยังไงก็ให้จบกันแค่ตรงนี้ แจงมีคนข้องใจว่าที่แม่แท้ๆของแจงเสียคือตอนนั้นก็ยังเด็กอ่ะ แม่ฟ้าคือเขาทิ้งไปเนี่ยตอนนั้นแม่ฟ้าก็ไปตามหานะคะหายไป10 กว่าปีก็ไปตามหาหาไม่เจอจน20 ปีแล้วก็ไม่ตามแล้วเขาทิ้งเราแล้วถ้าเป็นเราโดนทิ้งขนาดนี้จะตามไหมคะไปตามหาดใหญ่ภูเก็ต ไปตามทุกที่ทุกแห่งหนเอารูปถ่ายไปเดินตามจนท้อก็ไม่ตามแล้ว แม่ฟ้าก็เลี้ยงมาจนทุกวันนี้ก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนไม่ได้เลี้ยงแค่พี่แจงคนเดียวนะเลี้ยงเยอะมาก แต่คนที่แม่ฟ้าเลี้ยงเป็นลูกก็คือพี่แจง แล้วก็เด็กสองคนนั้นเลือดเดียวกันหรือเปล่าก็พี่สาวแม่ฟ้าก็คือเลือดก้อนเดียวกันแล้วถ่ายเลือดมาให้เลือดก้อนนี้ชี้ไปที่แจงก็ไม่แตกต่างกันนะพี่กับน้อง เพราะเป็นเลือดก้อนเดียวกันหมดเลยถ้าจะเรียกแม่ก็ไม่แปลกเรียกน้าก็ไม่แปลก แม่หรือน้าคือคำเดียวกันเป็นได้ทั้งน้าเพราะเป็นน้องสาวเป็นได้ทั้งแม่เพราะเลี้ยงมาตั้งแต่2 เดือนดิฉันไม่แคร์ไม่แคร์มากๆดิฉันไม่น้อมรับคำว่าน้ามาถึงวันนี้ก็ต้องน้อมรับคำว่าแม่ เพราะเป็นแม่ตั้งแต่วันนั้นมาจนวันนี้และไม่ชินกับคำว่าน้าด้วยดิฉันชินกับคำว่าแม่ขอบคุณค่ะ แจงก็เข้าใจตรงกันแล้วเนอะไม่เป็นไรแจงไปต่อได้อยู่แล้ว เพราะแจงต้องการที่จะไปต่อและใช้ชีวิตที่เป็นครอบครัวของแจงจริงๆที่แจงสร้างมันขึ้นมา ถ้าเขาอยากทำลายก็ปล่อยเขาไปพวกเราแค่ไม่สนับสนุนคนแบบนี้ก็ไม่มีอะไรต่อยอดได้ขอบคุณนะคะ